สวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยกลงนะคะ ไม่ได้ตั้งขากล้อง ไอ้ยา ยกลง ขั้นตอนต่อไป ก็นึ่งต่อ นึ่งต่อนะคะ ร้อนค่ะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ จับมือเดียวไม่ถนัด นี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เอาใส่ถ้วย นี่ค่ะ ยัง เอามือแตะหน้าดู นี่ค่ะ ขนมตาลก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว ขั้นตอนตอนต่อไปก็เอามาตักใส่ตรงนี้ค่ะ ร้อนนะคะ ไม่ได้เอาที่จับออกมา ไอ้ยา ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า ลองดูก่อนนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันไม่หอมเหมือนตาลสดนะคะ ตาลสดก่อนหอม ตาลนี่คือแบบว่า ยังไงอ่ะ เขาอาจจะใส่อะไรปรุงแต่งมาด้วยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เหมือนตาลบ้านนอกเรา ตาลบ้านนอกเราสดๆ หอม นึ่งออกมานี่จะหอม นึ่งออกมาจะหอมมาก นี่ค่ะ นึ่งออกมาจะหอม เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาถ้วยนี้ออกไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะเอามาตั้งตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ถังน้ำเมหูค่ะ น้ำเมหูหรือน้ำผลไม้ที่ต้มเอาไว้ค่ะ ต้องใส่ไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บแช่เย็นค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บนะคะ เพราะยังทานได้อยู่ทานทุกวันทุกวันค่ะ จะหลุดไหมคะ คุณยายถ้าทำอะไรไม่ย้อยแล้วไม่ใช่ยายแดง มันต้องหยุด คุณยายหยุด ของธรรมดาค่ะทำขนมแบบนี้ ถ้าทำขนมนี่แล้วมันต้องหยดค่ะ ทำขนม ไม่ว่าขนมอะไร เดี๋ยววันไหนจะทำขนมถ้วยฟู เพราะอยากกิน ตอนเด็กๆฝังใจกับขนมถ้วยฟู อันนี้ที่ทำครั้งแรกนี่ที่หยอดครั้งแรกนี่ไม่รู้ เพราะเอาแต่หัวกะทิล้วนๆไม่ได้ใส่หางกะทิ ก็ไม่รู้ว่า มันจะแข็งมันจะอะไรยังไง ใส่แต่หัวกะทิล้วนๆ ไม่ดีเลย ช่วยขนมไม่พออีกใบนึงมันแตกไปใบหนึ่ง แตกไปสองใบ ตั้งตรงนี้ค่ะ ตั้งเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวก็รอไปอีก 15 นาทีค่ะ รอไปอีก 15 นาที ก็เดี๋ยวก็ ให้ดูใหม่นะคะ ก็คงจะแค่นี้แหละค่ะ คือแบบว่า มันก็สุกได้แค่นี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำรังเล็ดเอาไว้ก็ยังไม่ได้ทอดเลย แต่ว่ารู้สึกมันจะทอดไม่ค่อยพองเท่าไหร่ เพราะใส่หวานเกินไป แบบไม่ได้ทำแบบหยอดหน้า ทำหน้าธัญพืช ก็เลยแบบว่า รังเล็ดนั่นน่ะน้ำแตงโมใส่รู้สึกจะใส่หวานไปหน่อยมันทอดมันไม่ค่อยอยากพอง ถ้าใส่หวานเกินไปเขาจะไม่พอง ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันกันใหม่เนี่ยนะ บอกของเยอะจริงๆ บ้านยาย โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ